ไอ้เหี้ยเลน่าไปกลางไอ้เหี้ยนี่ควรไปนะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเงียบๆก่อนมึงอะ
ตัดร้านไหนอ่ะพี่จะเอาไหนไปตัดบ้าง
วิ่งหนีก่อนแล้ว Sheriff อยู่กลางครับ ตามมากูพร้อมยังเพื่อน พร้อมยังตามไปดิ พร้อมยังตาม
แต่ตบตบ
เขาได้เขาได้เขาได้เพื่อน
โอ้โหเหี้ย
สกินสกินสกินตัวนึง
ขนาดนั้น
ที่ผ่านแล้วช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ดูอยู่ แอบไว้
แอบอยู่แอบอยู่เพื่อน ไอ้เหี้ยนี่เขาเอาเยอะนะไอ้สัตว์เย็ดแม่มาดิ เอา มาเยอะจัง
One enemy remaining.
ทำไมเยอะจัง
Heaven, heaven.
กูกระโดดไปตอนแรกมันก็ถ่ายแย่งเอาใส่กูนารูโตะอะ เมินบิดเฉยไอ้อ้วนไม่ก็ไม่ได้เมินก็ขอบคุณแล้วไง คุณต้องการอะไรมากกว่าเอกอะคุณต้องการให้ผมกราบแทบเท้าก็เลยไหม สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อตัก
ทรงพระเจริญหรือเปล่า
คงมาเจริญครับพี่ กูดักมิดก่อนตันแต่มันต้องมาแน่
ไม่ว่าจะตัดผมทรงไหนก็เป็นสลิมเหมือนเดิมแหละบัส
สลิมเหมือนเดิม เซชเนี่ย
Well done, well done, well done.
No one middle side.
อะไรนะ
Right side.
กูเลิกก่อนกูหาคิวเพื่อความมั่นใจก่อน ตอนนี้กูหาคิวเพื่อความมั่นใจก่อน กูหาคิวเพื่อความมั่นใจก่อนมาดิสัตว์ มาหยุดแม่มา
ซับมา2 เดือนไม่เคยทำให้ภูมิใจได้เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่น่าขยับตัวเลยวะ บัตโอไมโชว์หน่อย บีไม่ให้กูอมควยไอ้สัตว์
ใจให้ไปไม่คิด
ผมทรงอะไร ตอนแรกกะว่าจะโกนหัวแล้ว
เหม็นกะทิ
ตอนแรกกะว่าแบบจาก skinhead เลย
โดนกูตบไงไอ้เหี้ยตัดมาดิ
ผมเนี่ยไอ้ตาพูดอย่างงี้มาผมเลยแบบตัดทรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวโกนหัวเดี๋ยวผมโกนให้แม่มันตอนตายเดี๋ยว
กูตบมึงแน่ตัดมาไอ้เหี้ย
Oh, I want A already, boys.
อย่าเยอะพี่บัสเอาอย่าเยอะครับอีก
Yellow yellow yellow
Yellow เหรอ
ตั้งไว้
ปูตังปูตังปูตังอินาโมโบโบปูตังอินาโม ปูตังอินาโมโบโบอันจริงอ่ะอัลล็อกกักบักอ่ะ
แล้วไอ้เหี้ย
อัลล็อกกักบักกักบัก
ไอ้เหี้ยมึงจะวางเองหรือไม่บอยเองจะ
แรงไปบัส
โอ้โหโอ้ย ไอ้เหี้ยทำคุยอะไรกันเนี่ยวิ่งเข้าบอม
ไม่มันจะวางดีแต่
Last player standing.
เออแล้วมึงไปวอเอวอหาพ่อมึงเหรอไอสัตว์
กูดิอ่ะมึงด่ามึงโชว์กูดิ
เฮ้ยบรเฮ้ยมันคัดให้ตัน
ไม่มันขัดไม่ได้ด่าเลย
Viper why you wall at A bro if you wanna come B.
Yeah, my bad. Yeah, my bad. My bad.
Okay, it's okay bro. เนี่ยคนเราสำนึกผิดอะ
ไม่แล้วมึงไม่ด่ามันนะ
จะด่าก็ด่าแม่มึงไงไอสัตว์เพื่อนเรารู้สึกผิดแล้วมึงจะให้ไปด่าถึงไหนอะ
เมื่อกี้มึงไม่ได้ตาออกไปม่านเหรอ
ฮะ
มึงไม่ได้ใส่ลูกมึงไม่ได้ใส่ลูกตาออกไปม่านเหรอ
กูมีตาลูกเดียวเมื่อกี้กูตาออกไปตรงนี้
เก็บไว้ใช้ตอนแม่ตายเหรอ
โอ้โหตาแรงไปบางทีไอ้เหี้ยคำพูดคนเขาเห็นมึงเป็นคนดีเหี้ยมึงมาพูดอย่างนี้ไม่ตังค์ไม่มีไงเมื่อกี้เดี๋ยวน้อง
หมูปากคลั่ง
มันต้องพีคมาเว้ยต้องพีคมาแน่เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยเปิดดีกว่าวะอ้าวตายหาไปแล้วหนึ่งเหี้ย
ศพแรกผ่านไป
กูสงสารพี่ลำ
ศพสองศพสามเริ่มผ่านมาโดนหลังวิ่งยิง
ชิดโดนชิดโดนไวเปอร์
ตาเน่นการมาตาฟักเกอร์
ศพสองศพสามก็เริ่มผ่านไป
We go B right now, okay?
ทีนั้นมันตายแล้วมีเสกหลังป้อมอีกตัวนึงเพื่อน
We'll go B, okay?
โอเค
Out of charges.
โอ้โหเฮ้ยมันไม่ยิงเร็วจังไอสันนอกวัวไอสันนอกวัววันนี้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 มันเข้ามาแน่มัน
Player standing. 30 seconds left. Spike down B.
เฮ้ยเอาเก็บบอมก่อนเพื่อนอย่าโลกอย่าลักอย่ากระเบิกกระบัก
อย่าเสนอเสนอ
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วข้างในอ่ะไอ้เหี้ยเวลาจะหมดอ๋อเวลาจะหมดแล้ว
อย่าตะโกนเสียงเข้ามาเลย
ไอ้เหี้ยเวลาจะหมดแล้ว
อ่านเกมอยู่ไง
พี่บัสมีแข่งอีกทีตอนไหนครับวันที่6ครับเจอฟ็อกซี่เอพีเอสไอ้บัสกล้องเอียงไอ้โง่เอากล้องเอียงอีกกล้องกระตกนะกล้องเขาเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์กูจะซื้อฐานตั้งกล้องมาใหม่ละ
พรุ่งนี้กูจะอายุ12แล้วเฮฟกูหน่อยไอ้บัสเพื่อนรัก
ป.6 อะนะป.6 อะนะแก่ขึ้นอีกปีแล้วน้องแก่ขึ้นอีกปีแล้วอย่างโง่อย่างโง่หลายในสัตว์
100 วันมันปีไม่เคยเน็ต
อย่างโง่หลายนะมึงอะ
They pushing, they pushing.
ชิงไหนวะ
ไปไหนก็โดนกู
Pushing A.
Yeah, stay close, stay close, raise.
Reloading.
โอ้ยเฮียยัดแม่เลย โอ้ยโอ้โหโดนพีตายหายโอ้ หนักมากเลยการกู one two three go
Stealing sight.
แอบอยู่ที่เดิม
สวย Sage L A Sage L A go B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  one five one five ดักรอแม่งก่อนนะแม่งดันมาแน่นอน Sage L A
Last player standing.
มึงดูไอ้เฮียนี่เขารอเฮียอะไรแล้วเขาก็สแลชสลิงมายิงหัวกู
I can rush B.
ตัดผมหรือตัดหมอยเอาให้แน่
Can rush B R
ฮ่า
We cannot
Rush B สุกับเล็บ
We don't have safe, bro. What do you think, man?
อ๋อ
We don't have safe, bro.
เราดูเอลมาสองตัวเหรอ
Yeah, we don't have safe, bro.
ผมทรงอะไร เกมแรกเกมแรก ซ้อมเดิน map มาไว้อะเพื่อนพิษมาพิษมา พร้อมยังเพื่อนพร้อมยัง เฮ้ยตัน อันที่ผ่านกูโดนพิษว่ะ ตายไปสองไอ้เฮียยังไม่ทันทำเฮียอะไรเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ย yellow yellow
ครับพี่ตาล
รอควันมันหมดอ่ะ
เออ
ล็อกซ้ายกูหน่อยดิถ้าควันหมดอ่ะ
ล็อกซ้ายเหรอ
เออ
เออมึงล็อกขวาให้กูนะ เฮ้ย yellow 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 สองตัวเลย สามตัวเลยตัน two one more one more one more nice one one more one more ขอแบบมี dash ไหมมันไม่ใช่ dash อ่ะ
แค่อะไรเปลืองเฮีย
One enemy remaining.
เฮ้ย nice one
โอเค
เฮ้ยมันมีบาซูก้านะเว้ยตาลมึงดักไว้แล้ว สวยเพื่อน
Fucking no bitch.
<laughs> พี่บัสครับเล่นดีๆหน่อยครับได้ครับผมตัดขนมาโคตรเท่ ตัดผมน้องตัดผม ขนเฮียอะไรล่ะ กูลงแต้มไปคือกูไม่เคยได้ผิดหวังพี่ชายยิงไหนได้ น่าจะมีเร็วๆนี้ ในรูปแบบ VTD หายแล้วตาลลบเออยิงโดนไปแตกแล้วสวยเพื่อน พร้อมยัง เนตอีกโอ้ โอ้พัง โอ้มันเข้าสโมมาอินเดอะสโมก nice one
One enemy remaining.
สวย เทสวยแคฟแฟรงค์แคฟแฟรงค์ตาระวังแฟรงค์นะเว้ย
ตัดผมแล้วหล่อเหมือนลิงเลย
สกินสกินสกิน last guy ขอบคุณมากครับผมหล่อมันลิงเหี้ยอะไรล่ะ
Fucking no bitch.
ในที่สุดบัสก็มาผมมาคิดถึงผมคิดถึงทุกคนเหมือนกันครับขอบคุณสำหรับอีก200 ปีครับตัวหมงฟูเซน ไม่หมงไม่ใช่ผมครับผม
ตัวหม่งฟูเซน
พี่ซ้อมเยอะหรือเปล่าครับไม่มีเวลาตอบ IG ซ้อมเยอะครับผมช่วงนี้ซ้อมเยอะครับมันมีแข่งทั้ง Last Chance ทั้ง APS ครับ ผมเลยแบบว่าต้องแบบ stream ยังไม่ค่อยจะมีเวลาเลยครับ จริงๆขอโทษด้วยนะครับขอโทษทุกคนด้วยครับ
They hold mid.
Enemy spotted A.
โดน
ตายตรงมีตัวปะโอ้โหตามันดำปี่เลยไปอีก
Mid, mid.
Placing swarm grenade.
ดำปี่สัตว์เปิดดิ
One enemy remaining.
โอ้ว่าเลยโคตรดีโอ้ my god โว่า
มันซื้อทนายมา
นี่มันเฮี้ยจริงๆไอ้บัสมันทิ้งคนดูไงถ้าเกิดกูทิ้งจริงนะวันนี้กูไม่มา stream แล้วแต่คือแบบสัญญาไว้แล้วไงว่าจะมาไง
There's.
One enemy remaining.
โอ้ยเฮีย eco killer มันไปอยู่ไหนหมดวะ
ตาลกูยิงตัวละเม็ดอย่างงี้ไอ้เหี้ยยัดแม่เอ้ยอยู่ไหนใช่เหรอ
Feeling sight.
โอ้ยมันไม่เดินมาตรงกูเลยวะ eco เดินเข้าเฮียนี่หมด เลย
Last round before the switch.
Last round to use our creds and abilities.
เชื่อไอ้เฮีย
Don't waste your firepower.
สวัสดีครับทาง
ตาลเพื่อนโดนไปหัวหนึ่งกูยิงเปิดตัวแรกได้ Sheriff นะเว้ยเพื่อนมันไม่ใช่ปืนตลกตลกนะก็น่าจะรู้ๆอยู่มึงเคยโดนอ่ะมึงรู้สึกไงตาเขาว่าไงเพื่อนเฮ้ยมันเด้งมามันเด้งมามันเด้งมาเฮ้ยสัตว์เหี้ยเฮ้ย
One more, two more, two more.
ตัวนึงมีตัวนึง
One enemy remaining.
มี smoke ปะขอ smoke หน่อย
กลางได้เห็นไหมนะ
กลางเหรอ
หน้าอยู่ไหนนะ
เฮ้ยรู้ที่ในเครื่องแรงจัดเลย eco อะไรเนาะอันนี้ก็เห็นกันอยู่ว่ามันซื้อปืนแล้วเห็นปะแค่นั้นเอง
อันนี้มีปืนถือว่าเฟี้ยวอยู่
เฟี้ยวอยู่เปล่าน้อง
เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่
โอเคโอเค
แต่ตามเมื่อกี้ไม่นับที่เอ็ด
โอ้โหแรงมากเลยเพื่อนเฮียควยถ้าเกิดกูปล่อยเนี่ยสมมติมันยิงกูอีกคนอย่างเงี้ยแล้วมันชนะเราอ่ะมึงจะพูดว่าไงวะ